I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ride with Dom นะครับ และที่นี่ร้านของเราครับ DOM Delight of Motorcyclist ปากซอยวิภาวดี 20 ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำแต่ Triumph อย่างเดียวนะครับ เราก็เป็น ธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจแบบ Motorcycle Trade and Service นะครับ ก็คือรับซื้อขายแลกเปลี่ยน แล้วก็รวมไปถึงซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ทุกยี่ห้อนะครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ ทุกยี่ห้อ ตั้งแต่ 500 cc ขึ้นไป หรือว่าสกูตเตอร์ก็ตั้งแต่ 300 cc ขึ้นไปนะครับ มีอะไรก็เข้ามาซอยวิภาวดี 20 กับร้าน DOM Delight of Motorcyclist ครับ ของในร้านเราก็มีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกของ Brembo นะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จาก EBC ประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานคลัตช์จานเบรก มีหลายแบบด้วยให้เลือกใช้ตามความต้องการที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นออร์แกนิกก็ดี semi sinter ก็ดี sinter ก็ดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก Liqui Moly ครับ ประเทศเยอรมนี มันเครื่องแล้วก็เคมีภัณฑ์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์เอาไว้เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ วันนี้ เรามีแขกรับเชิญพิเศษมานำเสนอครับ MV Agusta Turismo Veloce 800 ครับ รถตัวนี้เนี่ยก็เป็นรถขนาด 800 cc เปิดตัวครั้งแรกในปี 2013 ที่งาน EICMA ก็ถูกขึ้น Production Line ตอนปี 2015
ปัจจุบันนี้ก็
นะปี 2020 แล้วก็ผ่าน 7 ปีแล้วสำหรับเครื่องของ Turismo Veloce 800 นั้นก็เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 800 cc 110 แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวมันก็อยู่ประมาณ 200 นิด ๆ ก็มาตรฐานเนาะสำหรับรถตัวนี้ก็ทางผู้ผลิตคือ MV Agusta ก็เคลมว่าเป็นเขาเรียกว่า tall sport bike แต่ผมดูแล้วยังไงมันก็น่าจะเป็นแบบสไตล์ sport touring แหละ แต่หลาย ๆ คนก็มองว่ามันเป็นรถในสไตล์ Adventure Touring เพราะว่าด้วยความสูง แฮนด์กว้างแฮนด์การ์ดตามสไตล์รถวิบากนะ ในอดีตนั้นเนี่ย คอนเซปต์ของการเป็นรถ Sport Touring นั้นเนี่ยมันจะเป็นรถในสไตล์สปอร์ต จะเคยเห็นกันนะครับ มี fairing แต่แทนที่จะก้มมากๆเนี่ยก็จะยกแฮนด์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งผู้ผลิตบางเจ้าก็จะแถมกระเป๋ามาให้นะครับ ตัวอย่างถ้าง่ายๆสุดก็น่าจะเป็นของ Kawasaki Ninja 1000 แล้วก็ Ninja 1000 SX นะครับ ก็จะเป็นรถในสไตล์แบบ คล้ายๆตัว ZX10 อะนะ แต่ว่ามีกระเป๋าแล้วก็เบาะก็จะแบบ ดูนั่งสบายกว่า หรือว่าจะเป็น รถอย่าง Suzuki GSX S 1000 F นะครับที่มี fairing แต่ว่าแบบเป็น handlebar นะครับเพื่อแบบให้ตัวผู้นั่งแบบได้สูงขึ้นมาหน่อยสบาย ไม่ก้มมากเวลาขี่ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย คอนเซปต์ของการทำรถ sport touring ก็เปลี่ยนไปนะครับโดยที่แทนที่จะให้มันเป็นสปอร์ตรูปร่างเป็นสปอร์ตมี fairing เยอะๆแล้วก็แถมกระเป๋าให้ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนเอาท่านั่งของรถ touring มา เป็นท่านั่งของรถ touring นะ ใครคิดถึงรถ touring อาจจะคิดถึงแบบพวก BMW R 1200 RT อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ Honda Goldwing ขี่แบบ เนี่ยหลังตรงๆหน่อยแต่ว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์กับช่วงล่างนั้นเป็นสปอร์ต นี่ก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ใหม่ของ Sport Touring ซึ่งอาจจะไม่เหมือนแบบยุคก่อนๆนะครับ สำหรับตัว Turismo Veloce 800 นั้นเนี่ย <coughs> ช่วงล่างนะครับเบรกก็เป็นของ Brembo ช่วงล่างหน้าก็จะเป็นของ Marzocchi นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบรก Brembo เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ช่วงล่างแบบปรับ preload ได้นะครับของ SAG จากประเทศเยอรมนี อุปกรณ์ต่างๆบนรถก็มาตรฐานครับทั่วไปเลย Riding Mode Traction Control Cancel ABS ได้มี Cruise Control ส่วนปุ่ม Start เปิดปิดนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นปุ่มเลือกโหมดได้เลือก Riding Mode สำหรับหน้าจอของเรานะครับก็จะเป็นหน้าจอสีแบบ TFT มีวิธีการเลือกนะครับเลือก traction control ได้เลือก brake ABS ได้นะครับ แล้วก็มีการ setting ต่างๆเมนู setting ก็ ทั่วไปเลยนะครับมีนาฬิกามีวัน มีวิธีการเลือกแสงนะครับมีโอ้ยเยอะแยะโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้หลายๆคนก็ ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะยังไงมันขี่แล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเพราะรูปร่างหน้าตามันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันกับ Tracer 900 ของ Yamaha มากเครื่องยนต์ก็3สูบเหมือนกันอีกมันดันไปเหมือนกับ3สูบของ Triumph Tiger 900 ตัวใหม่อีกนะครับแต่ลักษณะการขับขี่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปขี่แล้วเดี๋ยวเรา มาคุยกัน โอเคไป ลองดูวันนี้ production มือใหม่ ร้อนมาก อากาศนะไม่ใช่รถ ก็ไปขี่มาแล้วนะก็ ผมว่าดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างก็ดีระบบเบรกก็ดีไม่กระด้างเหมือนสไตล์รถสปอร์ตไม่นุ่มนิ่มไม่ยวบยาบจนเกินไปก็โดยท่านั่งที่ค่อนข้างจะแบบนั่งตัวตรงนิดนึงเบรกก็ทำงานได้ดีถ้าถามผมก็อาจจะ
Okay.
มันก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเบรกหลังนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการที่มันเหมือนมันจะหายเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มก็ดีรวมไปถึงกระปุกน้ำมันเบรกก็ดีนะครับมันจะค่อนข้างอยู่ใกล้เครื่องใกล้ท่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีความร้อนสะสมอยู่ค่อนข้างเยอะซึ่งบางทีมันจะมีอาการแต่ก็แก้ไขได้นะครับถ้าเกิดใช้น้ำมันเบรกที่มันมีเกรดที่ทนความร้อนได้สูงหน่อยนะครับแต่อย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบบเวลาอยู่ในสภาพการจราจรที่ติดมากๆจริงๆแล้วก็ร้อนจริงๆ อันนี้พอพูดถึงเรื่องความร้อนหลายๆคนอาจจะใช้รถสไตล์นี้มารถอิตาเลียนเอางี้ดีกว่านะเป็นสิ่งที่ติดใจคนมากเลยว่าแบบโอ้โหรถอิตาเลียนมันต้องร้อนอ่ะ คันนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่ เขาไม่เท่าไหร่คือแบบ กับเครื่อง110แรงม้า ผมเคยขี่รถไอตัวพวกฝาแดงนะครับก็คือจำพวกแบบ F3 800อย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นเครื่องฝาแดงนะครับมันมีแคมพิเศษ มันก็จะให้แรงม้าที่มากกว่าแต่แน่นอนว่าเครื่องมันก็จะร้อนกว่าอันนั้นร้อนอันนั้นร้อนจริงส่วนตัวนี้เนี่ยความร้อนไม่มีปัญหาอะไรงานดีไซน์สไตล์อิตาเลียนเลยนะครับเฟรมเหล็กแบบถักนะครับเฟรมหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับมีดีไซน์สวยงามนี่เห็นไหมถ้าใส่กระเป๋าเจ๋งกว่านี้อีกใส่กระเป๋านี่แบบดูเนียนมากเลย สวิงอาร์มเดี่ยวนะครับอันนี้เรื่องปกติแล้วก็นี่แผ่นติดป้ายทะเบียนที่ติดอยู่กับสวิงอาร์มหลังเป็นที่นิยมมาก <laughs> แต่บ้านเราจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะ handguard ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มากับรถนะครับ อันนี้ shield หน้าสามารถใช้มือเดียว operate ได้เลยนะครับปรับขึ้นสูงต่ำได้ นะครับมันจะแปลกนิดนึงนะคือแบบบางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรถในสไตล์แบบ sport touring แบบไฟเดี่ยวแบบนี้ นะปกติก็จะเห็นแบบมี2ตาบ้างมีอะไรบ้างนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนี่โอ้โหทรวดทรงเขารถสไตล์อิตาเลียนอะนะปราณีตแบบมีช่องเชิงรูเรออะไรเต็มไปหมดเลยเป็นรถที่ใช้งานได้ดีแฮนด์กว้างไปนิดนึงเวลาอยู่ในการจราจรที่ติดขัดนะครับรวมไปถึงไอตัว handguard เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความกว้างไปอีกประมาณนิ้วหนึ่งมันก็จะมุดยากนิดนึงในการจราจร แต่ว่าข้อดีของมันรถมันจะสูงหน่อยหลายๆคนก็มองว่าไอ้พวก Adventure Touring พวกนี้เนี่ยอย่างผมสูง 185 อย่างเงี้ย นะครับคือมันดูแบบโอ๊ยคุณดอมขี่ได้สบายมากแต่คือพอจริงๆแล้วถามผมมันอาจจะไม่ได้สบายซะทีเดียวเพราะว่าขามันค่อนข้างคู้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปนั่งอยู่ตรงไหน มันจะถอยมันจะ ยังไงนึกออกไหมมันแบบ เราไม่รู้อะว่าแบบมัน เนี่ยพอนั่งอยู่เงี้ยจะเห็นได้ว่ากระจกมันเตี้ยไป พอเราดึงให้มันสูงขึ้นมาปุ๊บเอ้ยมันได้นะแต่ด้านข้างกระจกมันใหญ่ไม่พอ กระจกมันใหญ่ไม่พอ เห็นไหม มันก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดแลกกับความสวยงามนะโอ้ผมโอเค เพราะว่าแบบไม่ค่อยเจอเพื่อนฝูงเยอะนัก <laughs> นะครับที่เป็น Turismo Veloce 800R ไอ้พวกนี้อยู่บนถนนนะครับนอกจากสีนี้แล้วซึ่งเป็นสี original เขานะครับแดงเงิน ก็ยังมีสีเงินเฟรมแดง แล้วก็เป็นสีพิเศษที่เราเรียกว่า Turismo Veloce RC นะครับเป็นสีทีมแข่งของ MV Agusta คันนั้นเนี่ยก็จะพิเศษกว่าตรงที่ว่ามาพร้อมกับโช้คไฟฟ้าหน้าหลัง นะครับเป็นโช้คไฟฟ้าเลยแล้วก็มี กระเป๋ามาให้มี Center Stand แล้วก็รวมไปถึงไอ้ GPS Mounting มาให้ด้วยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วก็ทำจำนวนจำกัด นะครับก็สนใจก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ร้าน DOM นะครับปากซอยวิภาวดี 20 นะครับ เรื่อง service เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเดี๋ยวผมขอไปตามช่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน และตอนนี้เราก็อยู่กับช่างจ๊อบนะครับจ๊อบนพวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ช่างจ๊อบก็อยู่กับเรามา 8 ปีแล้วนะครับทำ
ครับ
Triumph มาทำ MV Agusta มานะครับประสบการณ์ในสนามแข่งก็มี
มีครับ
พากันไปกลิ้งล้มลุกคลุกคลานกันอยู่ในสนามก็บ่อยครั้งสำหรับ MV Agusta ครับอ่ะจ๊อบ
ครับ
มีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหม
สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเรื่องระบบไฟครับกับระบบน้ำมัน แต่ถ้าเป็นรถที่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ ส่วนถ้ารถจอดก็จะมีเรื่องของระบบน้ำมันเบนซินนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์ผมก็จะแนะนำถ้าลูกค้าจอดนานๆ ก็จะแนะนำเป็นเบนซิน 95 เป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนระบบไฟก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่เลย 2 เดือนแล้วเราต้องทำการชาร์จ มันจะมีตัวชาร์จมาให้ครับเป็นเครื่องชาร์จแบตที่มากับตัวรถนะฮะเสียบกับปลั๊กบ้านได้เลยครับ
แบตเตอรี่ tender อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อย่างอื่นไม่มีอะไรครับ service ทุกๆ 6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโล
น้ำมันเครื่องเป็น
น้ำมันเครื่องเป็นเกรด 15W50 ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ
fully ไหมต้องเป็น
เป็น fully ก็จะดีครับแต่ถ้าคนใช้งานไม่ใช้เยอะวิ่งเรื่อยๆก็จะเป็น semi อะไรพวกนี้ได้หมดครับ
เบรกผ้าเบรกเป็น
ก็เปลี่ยนเป็น Sinter ธรรมดาหน้าหลัง
ผ้าเบรกเป็น sinter หน้าหลังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดอย่างน้ำมันเบนซินอย่างบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นโซฮอล์ใช่ไหม
ครับ เป็นโซฮอลครับที่ตามปั๊มส่วนใหญ่เป็นโซฮอลมันจะมีปั๊มเรื่องของ
แล้วก็มันก็มีปัญหากันค่อนข้างเยอะ
fuel pump ที่เป็นลูกยางอยู่ในถังนะครับจะเริ่มเสื่อมสภาพที่โดนแก๊สโซฮอลกัด มันจะเริ่ม
เข้าใจละ
เยิ้มๆเหมือนน้ำมันเขาเรียกน้ำมันบูด
น้ำมัน
น้ำมันเสื่อมสภาพ
แต่เรามีนี่ของ Liqui Moly เรามี
Liqui Moly ก็จะมีตัวล้างตัวฉีดใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่รักษาสภาพน้ำมัน
รักษาสภาพน้ำมัน
รักษาสภาพน้ำมันก็สามารถที่จะใส่ในถังน้ำมันได้เลย
ครับ
นะครับเป็นการปรับสภาพของน้ำมัน ในถังเพื่อให้มันอยู่ได้นานนะครับเมื่อกี้ลองคุยกันเรื่องส่วนสูงของตัวนี้ไปไอ้อาร์มมานี่เลยมาแล้วครับนายแบบกิติมศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในถัง สวัสดีครับอามครับ
นะครับอาร์มสูงเท่าไหร่นะ
168ครับ
168รวมรองเท้าก็น่าจะประมาณ170 171นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็แบบมาตรฐานนะมาตรฐาน ลองฮึบหนึ่งสองฮึบ ไง ก็ ขย่งนิดนึง ขย่งนิดนึงอันนี้นั่งแบบ เต็มก้น นะครับนั่งแบบเต็มก้นแต่ก็ดูนะมันองศาของขาองศาตัวอะไรเงี้ยมันจะแบบรีแลกซ์มากกว่าก็ดูวิธีการนั่งขับขี่ทั่วๆไปผมว่าแบบ จริงๆไม่น่ามีปัญหานะครับคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในสไตล์ท่องเที่ยวเดินทาง ตัวนี้ไม่น่าจะยากหลายคนแค่ห่วงแบบอารมณ์ว่า ขาไม่ถึงแต่จริงๆขี่มอเตอร์ไซค์ใช้ทักษะนะแล้วรถมันก็ไม่ได้หนักมาก
ครับ
รถมันไม่ได้หนักมากไม่ใช่แบบว่าโอ้โหโยกกันนิดเดียวล้มคลึ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับขอบคุณครับอาร์มขอบคุณมากครับ ก็สำหรับ รถของเราก็ยังมีอีกมากมายนะครับในเทปต่อๆไปเราก็จะมารีวิวของกันไปเรื่อยๆนะครับมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือไม่ก็ติดต่อกับเราไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ดี LINE ก็ดีหรือว่า IG ของเราก็ดีนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะพบกันใหม่เทปหน้ากับ Ride with Dom ครับที่ DOM Delight of Motorcyclist นะครับผมกับน้องจ๊อบวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ